สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูยุพาพรมิตรสุวรรณหรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในชุดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนมาดูในแบบฝึกหัดหน้า 181 ถึง 183 ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยแบบทดสอบชุดที่ 1 ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 15 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้สามารถฝึกฝนและทบทวนแบบทดสอบได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 181 แบบทดสอบชุดที่ 1 นะคะคำสั่งระบายวงกลมตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 หรือข้อ 4 นะคะ ให้เลือกมาดูโจทย์ข้อที่ 1 เลยค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทย 27,736 ให้มาเป็นตัวหนังสือนะคะ แล้วนำมาเขียนเป็นเลขไทยค่ะ จะตรงกับข้อที่ 3 นะคะ 27,736 ค่ะ ต่อไปดูข้อที่ 2 นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือ ให้มาเป็นจำนวนนะคะ จำนวนนี้อ่านว่า 35,408 อ่านอย่างไรเขียนเป็นตัวหนังสืออย่างนั้นนะคะ ตรงกับข้อที่ 2 นะคะ 35,408 ในหลักสิบเป็น 0 ไม่อ่านนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 46,923 เขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้อย่างไรค่ะ เรามาดูนะคะ 40,000 นะคะ เวลาเขียนเป็นรูปกระจาย เขียนให้อยู่ในรูปของการบวกค่าของตัวเลขในแต่ละหลักนะคะ หลักหมื่น 40,000 ในหลักพัน 6,000 ในหลักร้อย 900 ในหลักสิบ 20 ก็คือ 20 ก็คือ 2 นั่นเอง 2 10 และในหลักหน่วยคือ 3 เพราะฉะนั้นจะตรงกับคำตอบที่ 4 นะคะ 40,000 บวก 6,000 บวก 900 บวก 20 บวก 3 ค่ะ ต่อไปดูในข้อที่ 4 นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนของรูปกระจาย 80,000 บวก 1,000 บวก 400 บวก 50 บวก 2 ค่ะ เพราะฉะนั้นเขียนในรูปของจำนวนจะได้ดังข้อที่ 4 นะคะ 81,452 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือ 50,000 บวก 3,000 บวก 700 บวก 10 บวก 8 โจทย์ให้มาในรูปของการกระจายนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือ ก็จะได้ดังข้อที่ 3 ค่ะ 53,718 ก็คือไม่ต้องอ่านบวกค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ ในข้อที่ 6 นะคะ จำนวนในข้อใด เรียงลำดับจากน้อยไปมาก อันนี้การเรียงลำดับนะคะ มีอยู่ 2 แบบค่ะ การเรียงลำดับจำนวนหลักเท่ากันกับเรียงลำดับจำนวนหลักที่ไม่เท่ากัน นะคะ อย่างข้อที่ 1 จะเห็นได้ว่า จำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 และจำนวนที่ 4 เป็นจำนวนที่มีหลักเท่ากันก็คือ เป็นเลขถึงหลักหมื่น 5 หลักนั่นเอง ส่วนจำนวนที่ 3 นะคะ เป็นเลข 4 หลักก็คือมีแค่หลักพันนะคะ ถ้าหลักไม่เท่ากันดังนี้ ก็แสดงจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นจำนวน 4 หลัก ก็แสดงว่าค่าจะน้อยกว่าจำนวน 5 หลักนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ไม่ใช่แน่นอนค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะคะ เป็นจำนวนที่มี 5 หลักหมดเลย ก็คือถึงหลักหมื่นนะคะ เป็นจำนวนที่มี 5 หลักหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลักเท่ากันเนี่ย ให้นักเรียนดูตัวเลขในหลักที่อยู่หน้าสุดค่ะ นักเรียนดูจำนวนแรกนะ จำนวนแรกมีค่าน้อยที่สุด นะคะ จำนวนสุดท้ายมีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นมาเปรียบเทียบ 2 จำนวนที่อยู่ตรงกลางค่ะ 2 จำนวนที่อยู่ตรงกลางนะคะ ในหลักหมื่น ตัวจำนวนที่ 2 มีแค่ 10,000 ส่วนจำนวนที่ 4 จำนวนที่ 3 โทษทีเป็น 40,000 นะคะ เพราะฉะนั้น 10,000 ของจำนวนที่ 2 มันจะต้องน้อยกว่า 40,000 ของจำนวนที่ 3 เขาเรียงมาถูกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เป็นข้อที่ 2 ค่ะนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อใดถูกต้องนะคะ อันนี้นักเรียนต้องดู จำนวนที่อยู่ข้างหน้าเป็นหลักนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 33,057 เขาบอกว่าน้อยกว่า 32,059 ไม่ใช่ ต่อไปข้อที่ 2 47,332 มากกว่า 50,000 โทษทีค่ะ มากกว่า 5,136 ไม่ใช่ค่ะ มันน้อยกว่า ต่อไปดูข้อที่ 3 นะคะ 2,458 น้อยกว่า 3,012 อันนี้ถูกค่ะ น้อยกว่านะคะ ต่อไป ตรงกับข้อที่ 3 ค่ะ ต่อไปดูข้อที่ 8 เลยนะคะ 10,000 ลบ 4,862 ค่ะ นะคะเด็กๆมาดูวิธีการตั้งลบนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนที่เราเคยเรียนมาค่ะ นะคะ จะได้เท่ากับ ลบออกมาแล้วเหลือเท่ากับ 5,138 อันนี้นักเรียนเคยเรียนมาตั้งแต่ต้นเทอมแล้วนะคะ ตอบข้อที่ 3 ค่ะ ต่อไป ในข้อที่ 9 แล้วนะคะ วงเล็บเปิด 19,087 ลบ 14,800 วงเล็บปิด บวก 21,145 อันนี้เด็กๆทำในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บลบแล้วก็จะเหลือเท่ากับ 4,287 แล้วก็มาบวกเพิ่มจำนวนที่ 3 21,145 จะได้เท่ากับ 24,432 ตรงกับข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องการคูณนะคะ ตัวตั้ง 4,031 คูณกับ 5 นะคะ นักเรียน คูณเลยค่ะ 5 คูณ 1 ได้ 5 5 คูณ 3 ได้ 15 ใส่ 5 ทดไป 1 นะคะ 5 คูณ 0 ได้ 0 บวก 1 ที่ทดเอาไว้ก็เท่ากับ 1 ในหลักร้อยนะคะ 5 คูณ 4 ในหลักพัน 5 4 20 เพราะฉะนั้นผลคูณข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 21,155 ตรงกับข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่ 11 ค่ะ จำนวน 2 หลักคูณจำนวน 2 หลักนะคะ ตัวตั้ง 36 คูณกับ 28 นะคะ ข้อนี้ จะได้ผลคูณเท่ากับ นะคะ คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะลูก8ไปคูณกับ36จะได้ผลคูณเท่ากับ288ต่อไปคูณในหลัก10นะคะ2ตัวคูณอยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20ไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมด36 20ไปคูณ36จะได้ผลคูณเท่ากับ720นำผลคูณที่ได้ในหลักหน่วยกับหลัก10มาบวกกันจะได้ผลคูณเท่ากับ 1,008 ค่ะตรงกับข้อที่3นะคะ ต่อไปข้อที่12แล้วค่ะตัวตั้ง 1,914 หารด้วยตัวหาร6นะคะ นะคะเด็กๆอาจจะตั้งหารยาวก็ได้นะคะ6ไปหาร1ตัวเดียวไม่ได้นะคะหาร19 6อะไรไม่เกิน19 6 3ครั้งเท่ากับ18นะคะลบกันเหลือ1ดึง1มาลงในหลัก10ลงมาก็กลายเป็นตัวตั้ง11 6มาหาร11ได้แค่1ครั้งเท่ากับ6 11ลบออกไป6จะเหลือ5ดึง4ในหลักหน่วยลงมาก็กลายเป็นตัวตั้ง54 6อะไรไม่เกิน54ท่องไป6 9ครั้ง54จบพอดีนะคะ54ลบ54เหลือ0ผลหารข้อนี้จะอยู่ข้างบนค่ะ319ค่ะ ตอบข้อที่4นะคะ ต่อไปข้อที่13แล้วค่ะนะคะในวงเล็บ32คูณกับ27แล้ววงเล็บปิดนะคะหารด้วย9คูณในวงเล็บก่อนค่ะในวงเล็บ32คูณ27จะได้ผลคูณเท่ากับ864ค่ะ ผลคูณที่ได้ในวงเล็บมาหารกับ9นะคะ จะได้ผลหารเท่ากับ96นะคะตรงกับข้อที่2ค่ะ ต่อไปข้อที่14นะคะ ในวงเล็บนะคะ1016หารด้วย4วงเล็บปิดแล้วมาบวกกับ1746หาผลหารในวงเล็บก่อนค่ะ นะคะ1016หารด้วย4ผลหารจะเหลือได้เท่ากับ254นะคะแล้วมาบวกเพิ่ม1746จะได้คำตอบเท่ากับ 2,000 พอดีค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่3ค่ะ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อที่5วงเล็บเปิด 38,726 คูณกับ 30 วงเล็บปิด แล้วก็ลบ 38,975 เด็กๆคูณในวงเล็บก่อนนะคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะข้อนี้คูณกับจำนวนเต็ม 10 นะคะ โดยการเอาตัวตั้ง ใส่ศูนย์ก่อน 1 ตัวค่ะ แล้วต่อไปนำ3ไปคูณ 6 นะคะ จะได้ผลคูณเท่ากับ 51,780 ต่อไปมาลบกับจำนวนที่ 3 นะคะ ลบกับ 38,975 จะเหลือผลลบเท่ากับ 12,805 ค่ะ ตรงกับคำตอบข้อที่ 4 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆนะคะ ถ้าให้จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นเด็กๆจะต้องทบทวนและคิดหลายๆรอบนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ